ข้าใคร่รู้นักว่าหล่อนเป็นแอนิมอลนรกมาจากขุมใด ไสเสลี่ยงไปข้าจะตบปากอีทิพย์ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของผมด้วยนะฮะวันนี้นะฮะแล้วก็มาอยู่กับเกมไอเดนอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เราอยู่กับท่านแม่ตะเภางามนะฮะจะเป็นไงไปลุย เพลง แขนแขนแขนไม่ไหวแล้วอีทิพย์ เฮ้ยหูขึ้น อยู่นั่นแน่ๆเลยเจอแล้ว แม่โซฆ่ามันฆ่ามัน อย่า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  จะหนีไปไหน หนีไม่รอด โอ้ยติดติดติด อย่าเล่น ไม่ได้ อ้าว เฮ้ย อ๋ออยู่นี่ จะเล่นไม้เหรอ อ้าวเว้ยมโน พี่มันเข้าไปนี่แน่ นี่แน่โดนไหมไม่โดน เฮ้ยเอาเรื่องคนนี้เอาเรื่อง เยี่ย ไม่รอด นี่ ให้เกียรติกันด้วย เอาไม่โดน ยิงมัน เอ้ยตี บังอาจอย่ามาขัดขวางข้า พี่มันรอยิงอ่ะ แขนเอา <laughs> โอ้ย กาดีเยี่ยงไร
Hello.
นี่ <laughs> นั่งเสลี่ยงไป เฮ้ยเสร็จ2เครื่องแล้ว อ้อยแล้วก็ล้ม2คนนี้มา หูขึ้นแล้ว นั่ง น้อย เสลี่ยงฉันจะพัง อะไรอะไร อย่าช่วยไม่ให้ช่วย เอาตีตีดิ ไม่รอด โอ้ยวุ่นวายจังเลยนะเฮ้ย อย่าไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป เรียบร้อย อย่า โอ้ยหลงไหล หนีไม่ได้ นั่งไปเสีย เอาตายแล้วมานี่นะอีโส มานี่ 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 หลอกหลอกเอื้อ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 เยื่อไม่โดน เฮ้ย ง้างช้าจังอะ นี่แค้นแค้น ทุบไม้ให้หมดไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น เฮ้ยติด ไล่ไม่ได้วะ น้อยแน่บังอาจ เฮ้ยหลงไหลอีกแล้ว น้อยน้อยแน่ น้อยแน่ข่าวนี้แหละไม่ รอด เรียบร้อยอ่ะ อ้าวอ้าว อ้าวไวจังเลยไม่ยอม นี่แน่ เฮ้ยทีมคุณภาพเราเจอทีมคุณภาพเลยนี่ มานี่นะบังอาจบังอาจยิ่งนัก พวกมันอยู่ไหนพวกมันอยู่ที่ใด ประตูทางออกเปิดแล้วเหรอ นี่แน่ อยู่นี่กัน รับกรรมเจ้าไปซะ รับกรรมเจ้าไปซะ ชแมบเฮ้ยแค้นแค้น แค้นตะเภาแค้น เสมอ เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับคลิปนี้แห้งๆกันหรือเปล่านะหวังว่ามันคงจะไม่แห้งกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปนี้นะครับไว้มีโอกาสรอบหน้านะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนฮะขอบคุณครับ อีกนิดเดียว